สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ นี่วันนี้พามาชม สี่ ประตู Mitsubishi ไทรตัน เป็นตัวพลัสครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองจุดห้า เป็น วี จี Turbo ท็อปสุดแล้วในเครื่อง สองจุดห้า สี่ ประตูยกสูงโรงงานครับ รถคันนี้มิตซูปี สองพันสิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นพศเราก็ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับ คันนี้สีขาวสีเดิมโรงงาน รถอาจจะมีริ้วรอยการใช้งาน แต่ว่าในเรื่องของความเดิมเนี่ย รถได้สภาพเดิม น็อตยึดฝากระโปรง แก้มซ้ายขวา ฝาท้ายหรือตามแผงประตูเนี่ย ไม่เคยขยับเลย น็อตเดิมโรงงาน ไม่เคยขยับครับ ไม่เคยงัดแงะใดๆ สีเดิมโรงงาน ราคาคันนี้ครับ โอ้โห ถูกมากๆนะครับ ราคาถูกมากๆ แล้วแม็กเพิ่งซื้อมานะครับ แม็กกับยาง ยางเป็นยาง all terrain ตัวนี้จะเป็นยางดอกลายหนอนนะครับ ใช้งานกันอีก สามสี่ ปีมีแน่นอนนะครับ ยางปีใหม่สภาพสวย นี่ ยางปี ยี่สิบสอง all terrain ดอกแบบนี้เลย ดอกแบบเหมือนลุยนะครับ นี่ ขับถนนเรียบได้ ขับถนนแบบออฟโรดได้นะครับ จะเป็นยางที่ขับได้ทุกสภาวะพื้นผิวนะครับ แม็กก็สวยครับ แม็กเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ ยางโอตานินะครับ เป็นยาง all terrain ของโอตานิ โอตานิเป็นยางมีแบรนด์อยู่แล้วนะครับ พิมพ์ใน Google หรือว่าใน YouTube Facebook ยางเป็นยางที่แพงมากๆของโอตานินะครับ เรื่องของความทนเรื่องของแบรนด์เอกลักษณ์เขานะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้ ผมว่าจะไปทำอยู่แต่ว่ากลัวเสียเวลาไงก็เลยเอามารีวิวก่อน เดี๋ยวได้เก็บสีให้ถ้าอยากให้เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้มันจะเป็นอ่ากระจกนะครับ เป็นเลนนูนๆนะครับ ไว้สำหรับมองว่าอ่าตัวรถเนี่ยใกล้กับชิดกับวัตถุกำแพง เวลาจอดเข้าด้านหน้ามีกำแพงนะครับ อยากรู้ว่ามันชิดประมาณไหนแล้วพอดียังก็จะมองที่กระจกตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นช่วยในเรื่องของการวัดในการจอดนะครับ มิตซูบิชิไทรตันพลัส สองจุดห้า วี จี Turbo ปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมตอนปี สิบห้า แล้วนะครับ ตัวนี้มิตซู อือหือ อ่ะ เกียร์ธรรมดาครับ ราคาค่าตัวคันนี้ เอาผมขอเอาราคาอยู่ที่นี่ครับ สองแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถก็ในเรื่องของตำหนินะครับ จะมีพวกอ่ารอยตรงคิ้วตรงนี้นะครับ กระจังหน้าอาจจะมีหินดีดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าได้เดิมไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ประมาณจุดเฉพาะชายหน้า เพราะว่ารถขับใช้งานเนาะ คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนเจ็ดแสนแปด ขี่ถนนทางไกลก็ไมล์แสนเจ็ดแสนแปดก็ต้องมีหินดีดบ้างนะครับ ขับไปต่างจังหวัด เจอหินดีดเจอแมลงก็เป็นรอยตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดูดีเลย รถติดฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อย ภาษีหกแปด กล้องไม่โฟกัสครับ นี่ภาษีหกแปดหมดยี่สิบสามมีนา ภาษีปีหน้า อ่ะ นี่ติดฟิล์มเรียบร้อย แต่ด้านในมองออกจากด้านนอกเนี่ย ไม่ทึบนะครับ เฉพาะแค่ด้านนอกเท่านั้นที่มองเข้าไปด้านในเนี่ยจะไม่เห็น ท่านจะได้ความเป็นส่วนตัวครับ มารับชมภายในครับ มาดูเรื่องฟิล์มกันต่อนะครับ เห็นนะครับ เรามองแบบออกไปด้านนอกเห็นนะครับ เป็นเพราะ เป็นเพราะนะครับ ฟิล์มตัวนี้สร้างความเป็นส่วนตัว ผมเอาขนาด หกสิบ ให้ คู่หน้าเป็น สี่สิบ ก็จะมีความที่ใสมากกว่านะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มองมันมุมไหนก็จากด้านในมองทะลุไปด้านนอกก็จะดูดี แต่พอมามองตรงนี้ปุ๊บ ดันเห็นมือเห็นไหมนะครับ มาสะท้อนแสงเลยนะครับ นี่ครับ สร้างความเป็นส่วนตัวนอกจากจะเอาหน้ามาประชิดอะถึงจะเห็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห นะครับ อ่ะ ภายใน แผงประตูฝั่งทางผู้โดยสารนะครับ ก็สภาพสวยไม่มีแตกหักร้าวใดๆ มีคราบการใช้งานตรงนี้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีการเอาแขนมาพักพิงตรงนี้นะครับ เป็นคราบการใช้งานนะครับ คอนโซลหน้าครับ คอนโซลหน้าสวย ไม่มีแตก ไม่มีร้าวชำรุดใดๆนะครับ หน้าจอลูกค้าใส่เซิร์ฟเวอร์ของตัวมิตซูไป เล่นแผนที่ได้ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ออปชันเยอะมากๆ เก๊ะใส่ของ อันนี้ทำอะไร อ๋อ คันนี้ไปเปลี่ยนชุด อ่า ในเรื่องของตัวแพรแต่นะครับ ทำให้แต่มันตอนนั้นมันไม่ดังนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย แล้วก็ภาษีนะครับ ทำเรียบร้อย พรบเรียบร้อย หมดหกแปด เดือนที่แปด สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาท ใบตรวจสภาพรถตลอ นี่ตรวจสภาพผ่านนะครับ อันนี้ของลูกค้า <laughs> นะครับ ของมิตซูครับ ดูดิ พิษณุโลก เอกสารมิตซูไทรตันสมัยก่อนเลยอ่ะ อยู่ครบครับ ก็จะขอไว้ในนี้แหละครับเอกสารเวลาทำอะไรมาหรือว่า ซ่อมแซมหรือทำอะไรก็จะไว้ในเก๊หมดเลยนะครับทุกคัน นะครับ คอนโซลหน้าดูดีครับมีเก๊ใส่เอกสารมีวิทยุให้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแอร์นะครับ เกียร์อันนี้ห้า speed นะครับ นี่หัวเกียร์มีค่าการใช้งานหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ดูดีนะครับ ไม่มีแตกหักชำรุดใดๆ เบาะผู้โดยสารนะครับสภาพสวยไม่มีฉีกขาด ใดๆนะครับ สภาพดูดีเลย นะครับแผงประตูหลังก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับด้านชายด้านหลังนะครับสภาพสวยดูดี ตรงกลาง เออไม่ได้เห็นนานแล้ว นี่ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพักพิงแขนได้โคตรสุด โอ้ดูดีครับ เบาะชายหลังไม่มีตำหนิอะไรเลย สวยดูดีเลย ไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับ โอเค หลังคาเพดานบนดูสะอาดสะอ้าน เด็กน้อยน่าจะไม่ได้นั่งเลยอย่างนี้นะครับ กันชนอยู่ครบ นะครับ ด้านล่างด้านล่าง ยางอะไหล่อยู่ครบ เพลาขับสวยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มมีตัวใส่กันโคลงกันสะบัดให้โอ้โหยางดีไม่พอเป็นกันโคลงให้อีกอันนี้แต่งจากลูกค้า นะครับ นี่แม็กไลเนอร์สวย ไม่มีเจาะเสริมข้างไม่มีเสริมคอกเป็นรถเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรื่องความเดิมของตัวรถนะครับ นี่ครับเห็นชัดเจนครับ นี่ครับสีขาวต้องสไลด์ให้ดูช้าหน่อยเพราะว่ามันจะแสงมาสะท้อนนะครับ นะครับท่านจะได้เห็นหัวน็อตอย่างนี้ครับมิซูก็จะดูง่ายนะครับหัวน็อตก็ไม่มีการขยับใดๆนะครับ เดิมๆ นี่ครับ ชัดเจนครับชัดเจนทุกจุดเลย นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บร่องรอยความเดิมรถ ยึบ โอเค สองจุดห้า วี จี Turbo แผงประตูสวยดูดี ตะเข็บเดิมหมดเลย สภาพนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดร้าวใดๆ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง สภาพสวยแผ่นรองครบนะครับ ซื้อไปไม่ก็มีเก็บสีด้านนอกนั้นนิดนึงเป็นตำหนินะครับ ถ้าใครไม่อยากทำสีไม่ได้ตำหนิตรงนี้ก็เป็นรถสีเดิมเลย ไม่เคยเคลียร์สีนะครับ ประตูฝั่งทางคนขับครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แล้วก็ออโต้คนขับขึ้นลงสุดเลยนะครับ อันนี้กระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ อย่างไรจะทำให้ดูนะครับ จะได้เผื่อสับสนกัน กุญแจรีโมทเป็นแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็เสียบไปครับ นี่คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นโลหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสามหกกระจกพับเก็บไฟฟ้า นี่มันจะพับอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เอากดปุ่มนี้ เรียบร้อยเท่านี้นะครับ กระจกเวลาปรับมุมมองก็ปรับตรงนี้ R L ซ้ายขวานะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นการอันนี้ก็จะเป็นปรับไฟหน้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะครับ ปรับพวกไฟปรับพวกอ่าที่ปัดน้ำฝนนะครับพวงมาลัยสวยมีถุงลมนิรภัยให้นะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ หน้าจอกลางนะครับ มีมิตซูบิชิมอเตอร์วันพฤหัสวันนี้ ห้า กันยาก็เดือนนี้แหละครับนะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที มีบอกให้ กดเข้าไป เล่นดูซิ มีระบบนำทาง มีระบบบลูทูธนะครับ iPod อ่ะดูบลูทูธก่อนนะครับ เข้าไปยังไง อ๋อ นี่กำลังเชื่อมต่อไมโครโฟน เพื่อเปิดใช้งานบลูทูธนะครับ ก็จะมีชี้แจงให้นะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อไมค์นี่ไงสายไมค์นะครับ อ่ะออกก่อน เอาอีกอันนึงนะครับ ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วก็ถ้ากดหน้าจอครั้งหนึ่งก็จะออกให้ระบบนำทาง กดเข้าไปก่อน ลูกศรก็จะขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้า อ่า ระบบนำทางให้เรามารีโหลดตรงนี้
Speed Navi.
สปีกหนาดี อ่า ประมาณนี้นะครับ เวลาเข้าไปที่บ้านก็จะออกไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มีทีวีให้นาฬิกาให้ เฮ้ย เจ๋งเว้ย ห้ามเปลี่ยนเวลาในขณะระบบนำทาง อ๋อ ห้ามเขาคือเขาเขียนว่าอะไรนะ เวลาเข้าระบบนำทางห้ามไปปรับมันอื่น นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดหน้าจอ หน้าจอก็จะขึ้นขาวให้ ถ้าจะใช้ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าจอใช้งานได้ นะครับ สวยดูดีเลย เบรกมือเห็นกระทัดรัดง่ายวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ ที่พักแขนที่ใส่ของบนล่าง ขวดน้ำได้ด้วย เอ้ย เจ๋งเจ๋ง เฮ้ย ขวดน้ำลึกนะ ใส่ขวดน้ำได้นี่ลึกนะครับ ดูขวดน้ำดิ ลึกเลยนะ เออ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เอาพูดตรงนะครับ เมื่อกี้ผมก็เปิดดูพร้อมคุณผู้ชมนี่แหละครับ อ๋อ นี่เป็นรีโมทไออันนี้ นะครับ แต่ว่าถ่านน่าจะไม่มี นะครับ เอาไว้อันนี้แหละ เอา โอเค ถือว่าดูดีเลย มาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ เปิดตรงไหน มาดูฝากระโปรง นะครับ ภายในห้องเครื่อง รถปีสิบสี่ สภาพภายในเป็นอย่างไร อึบ อึบ รับชมหลังคารถครับ นี่ นี่คือภายใน ห้องเครื่องนะครับ ตัวถังตัวรถฝากระโปรง วันนี้จะพามาดูความเดิมมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องความเดิมตัวรถนะครับ วันนี้ท่านเห็นสภาพภายในภายนอกตัวรถ เห็นอ่าใช้ช่วงล่างนะครับ มิตซูบิชิไทรตันราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับน็อตเดิมครับนี่ครับคราบเขม่าวควันอยู่ครบหมดเลย นะครับพวกนี้ของเดิมหมดเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดิมหมดว่าจะเอาไล่แปลงมาขัดอยู่แต่ว่ากลัวมันไม่ทันไงผมก็เลยพักก่อนนะครับ อยากให้ดูความเดิมนี่แหละถ้าเกิดทำสะอาดไปมันจะดูเวอร์วังเกินไปนะครับแต่ให้ทำอ่ะผมทำให้ได้นะครับแต่ขอให้ดูความเดิมมันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าล้างไปเนี่ยท่านจะไม่เห็นองค์ประกอบความเดิมรถแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับร่องรอยคราบเขม่าที่เครื่องมันเกิดความร้อนแล้วเวลาดินหรือฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันจะมากองที่แผงกันความร้อนแผงกันความร้อนตรงนี้นะครับมันก็จะซับความร้อนห้องเครื่องเพื่อไม่ให้โดนฝากระโปรงที่เป็นเหล็กโดยตรงมันจะมาโดนตรงนี้ก่อนจะเป็นใยตัวกันความร้อนนะครับทีนี้ฝุ่นก็จะเกาะตามขอบเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ นะครับนะครับน็อตไม่ขยับซุ้มเดิมหมดซ้ายแก้มซ้ายขวา เดิมหมด ตัวนี้เป็นตัวบอกวัดอ่าแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเราตัวนี้ อ่าแอมเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าสตาร์ทอยู่ก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก นะครับถ้า drop ๆไม่ได้ขับไปไหนเลย ก็จะอยู่ประมาณ อ่าเขาเรียก ประมาณ สิบสอง ไม่ต่ำกว่า สิบสอง ถ้าต่ำกว่า สิบสอง นี่แบตอ่อนนะครับตัวนี้แบตดีนะครับนี่ไฟน้ำเงินก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นน้ำเงินไฟจะเต็มถ้าไม่มีไฟน้ำเงินนะ เป็นแสงเป็นเป็นสีใสๆเนี่ยมันไม่มีไฟแล้วนะครับแบตควรที่จะเติม นะครับก็จะมีเตือนให้นะครับอันนี้ลูกค้าติดเพิ่มไม่ชอบบอกได้เดี๋ยวออกให้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเป็นตัววัดแบตเตอรี่ให้ช่วยเราดูด้วยสำหรับคนที่ดูไม่เป็นมันบอกค่าแบตเตอรี่ไว้ให้ด้วยว่าแอมป์ตอนนี้เนี่ยมันต่ำสูงขนาดไหนนะครับ นะครับ ตัวมอกครับติ๊กเกอร์นะครับของ Mitsubishi นะครับ ระบบ เอ บี เอส นะครับระบบเบรกไม่มีรั่วซึมเยิ้มใดๆนะครับ ตัวกรองอากาศท่ออะไรทุกอย่างไม่มีแตกร้าวชำรุดใดๆนะครับ นะครับดูตามขอบความเดิมก่อนเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนหมดเลย นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ นี่ครับ โหได้ปีสิบสี่ครับปีใหม่ นี่ครับไม่มีซึมเยิ้มครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ตำบลท่าพระบ้านหนองบัวดีหมีนะครับ เต็นท์ชื่อบุญสมรถบ้านวันนี้มาถ่ายบ้านหนองปลาเข็งใกล้ๆเรื่อยๆกันเพราะว่าหนองบัวดีหมีเนี่ยในร่มมันไม่มีผมก็ว่าจะถ่ายในเต็นท์อยู่แต่ว่าในเต็นท์อ่า มัน เข้าใจครับมันออกอึมครึมทีนี้พอถ่ายเนี่ยท่านจะเห็นไม่ชัดเจนอย่างผมมาถ่ายด้านนอกเนี่ย เห็นไหมครับแสงมันมาแสงมันสะท้อนเข้าไปแล้วเวลาลูกค้าดูเห็นไหมครับมันสว่างมันดูง่ายนะครับก็เลยมาถ่ายด้านนอกนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลปัจจัยหนึ่งนะครับจริงๆก็อยากถ่ายที่เต็นท์แหละขับมาไกลนะครับ ประมาณโลนึงแหละแต่ก็ไม่ไกลมากหรอกครับหนึ่งกิโลนะครับ นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อแสงที่รับดูได้ชัดเจนมากขึ้นก็ต้องยอมมาถ่ายตรงนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าของผมทุกท่านนะครับซื้อรถไปเนี่ย แน่นอนต่างจังหวัดทุกๆท่าน บางคนอยู่พิษณุโลกบางคนเหนือใต้เพชรบูรณ์ บางคนตากแม่ฮ่องสอนอุ้มผางไปหมดแล้วครับ นะครับ โซนกรุงเทพเหมือนกันครับเขตปริมณฑล นะครับภาคกลาง ไปกันหมดเลยครับทุกจังหวัดอุดรหนองคาย ส่งไกลสุดก็เคยไปส่งที่ชุมพรนะครับ แต่สุราษฎร์กระบี่ไม่เคยไปนะครับเคยไปแต่ไปเที่ยวครับแต่ไม่เคยไปส่งเลย นะครับ แต่ถ้าส่งก็ส่งได้ครับเล่นกันเลยครับ แต่ค่าส่งไม่ใช่เป็นหมื่นเหรอ นะครับประมาณเกือบหมื่นนะค่าส่งไปนะ เอา ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดแอร์สตาร์ทดู นี่ สตาร์ทติดแล้วนะครับ กระจกลงออโต้ เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือลงไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ว่ากดครั้งเดียวนะมันต้องกดค้างแต่มันลงให้เลยอย่างนี้อย่างนี้ คนขับมันลงให้เลย แต่ว่านี่กดครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ลงให้นะมันต้องกดค้างไว้นะครับมันก็จะลงให้อย่างนี้นะครับ โอเคฟังเสียงเครื่องครับจะได้ไม่เสียเวลากัน ระบบคอมแอร์ นี่ คอมแอร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่อันนี้คือแอร์เย็นแล้วพอแอร์มันทำงานปุ๊บเครื่องมันจะดังอีกทีนึง นะครับมันจะมีสองจังหวะ ทีนี้ เดี๋ยวปิดแอร์ให้ ถ้าปิดแอร์นะครับ มันจะเดินเรียบ เสียงมันจะเดินเรียบ ครับนี่คือตอนปิดแอร์นะครับ นะครับ เป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วย เดี๋ยวขับขับวนขับวน ต้องขับเล็กน้อยนะครับ เปิดแอร์ก่อนผมร้อนไม่ไหว กระจกขึ้นออโต้เบรกมือลง ปึ๊บดันเข้าไปเกียร์ รถขวา ไม่มีสวนมาเหยียบสะบัดไปเลยครับ ไปแล้ว แต่ผมมาขากลับมามาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน นี่ครับ เนี่ยขับอะไรก็ปกติครับรอบอะไรขึ้นตามปกติเลย นะครับ โอ้ตรงนี้ที่ถ่ายก็สวยอ่ะแต่ว่า มีรถคันอื่นด้วยอยากถ่ายแบบเดียวๆอ่ะค่อยเท่ เอานี่พามาลองขับครับ อ่ะเดี๋ยวลองเกียร์ถอยกันไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้านี่แล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่แล้วถอยจังหวะนี้ถอยจังหวะนี้ มองทางเห็นไหมกระจกหน้ากระจกหน้า ช้างเนี่ยนี่เห็นไหมไหม มันมีบอกเลยนะว่าด้านหน้ามันเท่าไหร่แล้วเห็นไหมท่านจะเห็นว่ามันมีกำแพงอะไรบอกให้ด้วยนะครับ นี่ครับ มองกระจกครับชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนก็สามารถปรับได้ปรับมุมมองได้ หักซ้ายสุดครับ เวลาเลี้ยวมันอาจจะติดซุ้มนิดนึงนะล้อใหญ่ นะครับแต่ว่าขับตามตรงตามตรงเลยก็ปกตินะครับ นะครับ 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 เห็นไหมเห็นไหม โอเคพ้นละ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดหักสุดแล้วล้อพ้นระยะที่มันจะโดนซุ้มมันก็ไม่เป็นอะไรไม่มีส่งผลกระทบอะไรนะครับมันก็ขับได้ปกติเลยแบบนี้เลย เห็นไหมไม่มีเสียงอะไรเลย นะครับ มันจะโดนเฉพาะช่วงระหว่างกลางที่เราหัก นะครับ ไปนะครับ คันนี้ก็ซื้อไปนะครับถามว่าทำอะไรบ้างนะครับดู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 ขึ้นหนึ่งก่อนขึ้นหนึ่งก่อนเห็นไหมครับทางที่ผมลงมาเนี่ยมัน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 เป็นทางที่อ่า ดูหนองน้ำอ่ะ ให้ดูหนองน้ำก่อน หนองน้ำกับพื้นผิวถนนที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยพื้นที่เท่ากันใช่ไหมแต่พอผมมาขึ้นตรงนี้มันดูมีความสูงขึ้น เห็นไหมครับระดับหนองน้ำกับระดับตรงนี้เนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นเนิน แล้วเวลาขึ้นดูนะครับดูรอบนะครับ เห็นไหมครับรอบพันกว่า สาเหตุที่ให้ขึ้นเนินตรงนี้จอดนิ่งสนิทตรงคาเนิน เห็นไหม จอดนิ่งสนิทตรงคาเนิน <coughs> เพิ่ม ทำให้ <coughs> เราเช็คดูได้ว่าคลัตช์มันลื่นไหมถ้าคลัตช์ลื่นมันจะขึ้นไม่ได้มันจะขึ้นแต่รอบแต่ความเร็วไม่ขึ้นแล้วก็รถไม่ไปนะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่าผ่านครับ วันนี้ใครสนใจคันนี้โทรสอบถามมาได้ มิตซูบิชิ ไทรตันเครื่อง สองจุดห้า วี จี เทอร์โบปี สองพัน คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ก็คศคริสต์ศักราชปี สองพันสิบสี่ แต่ถ้าเป็นพศบ้านเราก็ สองพันห้า ห้าสิบเจ็ด นะครับท่านใดสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลาในกันด้วย ฝากคันนี้ด้วยราคาค่าตัว สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจโทรสอบถามมาได้ได้สี่ประตูได้ยกสูงโรงงานดีเซลรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับวันนี้พามาชมแล้วสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ